ก่อนที่จะไปชมข่าวสารกีฬาต่างๆรอบโลกค่ะวันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะเมื่อ True ค่ะร่วมจัดการแข่งขันลีลาศและก็เบรกกิ้งชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นที่ไอคอนสยามค่ะ คุณวัลลภ เจียรวนนท์นะคะอุปนายกสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยค่ะเป็นประธานจัดการแข่งขันกีฬาลีลาศและกีฬาเบรกกิ้งชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2563 ที่ True Icon Hall ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามโดยได้กลุ่ม True ร่วมให้การสนับสนุนการแข่งขันนอกจากนี้ยังมีคุณสิทธิชัยปริยาดารารองประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันและคุณนันทนีวงศ์อมนิธกุลหัวหน้าฝ่ายการตลาดและการพาณิชย์บริษัท True Vision Group จำกัดเข้าร่วมงานแถลงข่าวสำหรับการแข่งขันกีฬาลีลาศและกีฬาเบรกกิ้งชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนั้นจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้ที่ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยามซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision ช่อง True Sport HD 2 ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาจนถึงเวลา 23 นาฬิกาของทั้ง 2 วันโดยการแข่งขันนั้นจะแบ่งออกเป็นประเภท Standard Latin American Breaking และจังหวะอนุรักษ์พื้นเมืองตะลุงเทมโปซึ่งความพิเศษในครั้งนี้ก็คือการนำเอากีฬาเบรกกิ้งเข้ามาร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกเป็นกีฬาที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากการเต้นในสไตล์ฮิปฮอปที่กำลังได้รับความนิยมเป็นที่แพร่หลายเคยถูกบรรจุเอาไว้ในการแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกเกม 2018 ที่ประเทศอาร์เจนตินาและยังได้รับการบรรจุในกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมและเชียร์การแข่งขันนะคะก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่หน้างานค่ะโดยที่นั่งธรรมดานั้นบัตรจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะเข้าชมได้ทั้ง2วันแล้วก็ยังมีโซน VIP ค่ะบัตรราคาวันละ300 บาทสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่สมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยโทรศัพท์หมายเลข 026759776 และ 026759795 เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณนันทนีวงศ์อมนิธกุลหัวหน้าฝ่ายการตลาดและการพาณิชย์บริษัท True Vision Group จำกัดได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
โอเคก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่ชื่นชอบกีฬาลีลาศและกีฬาเบรกกิ้งนะคะมาติดตามรับชมให้กำลังใจแล้วก็ร่วมเชียร์นะคะให้กับนักกีฬาด้วย อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองรายการนะคะทั้งกีฬาลีลาศและก็กีฬาเบรกกิ้งอยู่ใน รายการเดียวกันนะคะ ก็ติดตามชมกันเยอะๆนะคะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
ถือว่ามีสไตล์ฮิปฮอปด้วยก็ถือว่าน่าจะทำให้เยาวชนนี่
ค่ะ
สนใจมากขึ้นนะ
คืออย่างน้อยๆน้องๆได้มีโอกาสใช้เวลาแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ออกมาสู่สายตาประชาชนก็ไปชมกันได้นะคะ
ครับ
21 และ
ครับ
22 พฤศจิกายนนี้ที่ไอคอนสยามค่ะ
ครับผม